สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเอ้อมื้อนี้อยู่กับ ครัวคุณทศกัณฐ์รามสูรนะครับวันนี้จะมาแกงหน่อไม้นะครับผม แกงหน่อไม้แซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะ ตอนนี้หน่อไม้ก็ต้มเรียบร้อยก็ใส่น้ำยานางเรียบร้อยนะครับ ดูพิธีการต่อไปนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับก็ใส่น้ำข้าวเบียร์ข้าวเบียร์
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบียร์ลงไปนะครับเอาให้ข้นๆเลย
บ้านจะเรียกข้าวเบื่อ รอเบื่อเบื่อ
เอาให้ข้นๆเลยนะครับ นะ ก็โคเละโคเละโคเละเข้าไป
พูดง่ายๆก็คือแปลเป็นไทยคือคนเข้าไป
ถูกต้อง
ถ้าตัวเล็กนี่คนอื่นอาจจะฟังไม่ชัด
โคเละโคเละเข้าไปนะครับดูดูสีสันน้ำ
ก็คือคนนะคะ
เริ่มจะเข้มข้นแล้ว
ความหมายก็คือคนให้ทั่ว ภาษาไทยวรรณคำคือคนให้ทั่ว ภาษาอีสานก็คือ ว่าแบบไม่ถูก
เฮ็ดจังไหนก็ได้อย่าให้ข้าวเบียร์มันติดตูด
ติดหม้อ
อย่าให้มันติดตูดหม้อ
หรือจะติดมือติดติดหม้อ
พอใส่น้ำข้าวเบียร์เข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ทำยังไงได้อย่าให้ข้าวเบียร์ติดตูด ติดตูดแล้วมันจะไหม้ไหม้จะไม่อร่อย เราต้องโคเละโคเละกัน คนก่อน คนก่อนคนให้ข้าวเบียร์มัน ละลายไม่ให้มันติดตูด นะครับ สูตรไผ่สูตรมันนะอันนี้สูตร ทศกัณฐ์อย่างเดียว เสร็จแล้วเอาเห็ดใส่ลงไป เอาเห็ดลงไป เห็ด เข็มทอง เห็ด ขาว ลงไป ครับ เห็ดแซ่บนัวๆนะครับ แซ่บนัวบ่กลัวผู้ใด วิชามาจาก อีพอ อีพออย่างเดียวเลยอีแม่ที่กระเพาะว่าเป็น ครับ <coughs> ก็ประมาณนี้เด้อประมาณนี้เด้อ มาแสบมานวดน้ำกันนะพี่น้องนะครับ พยายามอย่าให้ พยายามอย่าให้เขาเบียร์ พยายามอย่าให้เขาเบียร์มัน ติดตูดก็พอ แต่มันติดตูดแล้วมันสิบ่แซ่บคันมันใหม่มันก็สิบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เมนูเฮามื้อนี้ครับ หลากหลายเมนูนะครับเดี๋ยวสิมี ตำทะเลครับตำทะเล ตำทะเล กุ้งสดหมึกลวก นะ สิมีเมนูต่อไปแล้วพี่น้องครับ ส้มกันยาวๆนะครับพี่น้อง
แต่ก็จะตำเธอแล้วเหลือไว้ฉันด้วยฉันก็ตำ
ทำกันยาวๆเฮ็ดคลิปยาวๆนะครับ มันจะได้ผ่านกดหลอกกดเลี้ยวนะครับ วิดีโอออนิมาน นะ พยายามเฮ็ดอยู่ครับเด้อพยายามมาเอ้ยเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดจังได๋มันสิผ่าน เฮ็ดจังได๋คนจังสิหยุดเบิ่งพี่น้องบอกไว้แน่
เหนื่อยใจ เหมือนคนบ้า
คนข้างๆเขาเจ้าก็เบื่อข่อยแล้ว เขาละหาว่าข่อยเป็นบ้า
เหมือนพูดคนเดียว
พี่น้องเอ้ยเห็นใจข่อยแน่เด้อพี่มาเอ้ย ใส่ผงนัวลงไปนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่กับบ่แซ่บเลย สูตรเข้มข้นสูตรเข้มข้นนะพี่น้องเด้อ แม่ก็อย่าเดินบ่อยเข้ามาบ่อยสิ มามาพี่น้องมา มันยังเฟื่อนอยู่เลยแม่
ดินมันออกไป
ยังเฟื่อนอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวกัน
มันไม่เฟื่อนหรอกใส่ผักลงไป ยอดผักลงไป แล้วเราก็จะตบท้ายด้วย ยอดชะอมนะครับ ยอดชะอมใบแมงลัก อันจบพิธี ใส่ลงไปก่อนนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วย ชะอมใบแมงลักนะครับ หอมเลยครับ คุณแม่บอกจืดคุณลูกสาวบอก แต่คุณลูกสาวบอกจืดคุณคุณแม่บอก พอแล้ว ส่วนข้าพเจ้า เชฟ อีสาน รสชาติโอเคแล้ว แต่ ใส่ปลาร้าเข้าไปหน่อย ให้มันออกเค็มนิดๆนัวๆก็เรียกว่านัวนิดๆนัวๆนิดๆ มันก็จะพอดีอ่าลงไป นัวๆไว้ก่อน แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง บ่ได้ให้กินบ่อยนะครับโดนทีนึงเนี่ยวันนี้วันหยุดพร้อมหยุดพักร้อน ประจำปี นะ วันนี้ก็ วันเกิดของน้องเล็กด้วยนะครับ ก็เลยเข่าคั่วเป็นพ่อคั่วมานี่พ่อคั่ว ก็เลยหยุดพักร้อนสี่มือเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยพักผ่อนพักผ่อน บ่แม่นว่าได้ลงครัวง่ายๆเด้ แต่บ่แม่นงานสำคัญนี่บ่แม่นลงง่ายๆเด้ทศกัณฐ์รามสูรนี่ครับ โอ้ my god โอเคเลย สุดยอด อ่ะ จบแล้วนะครับจบแล้ว จบแล้วก็ปิดท้ายด้วย นะใบแมงลัก ใบแมงลักชะอมปิดท้ายเลยครับผม ปิดท้ายคลิปเลย นะครับ นะ ปิดท้ายคลิปเลยครับปิดท้ายคลิปเลย นะครับหอมหอม โอ้กลิ่นหอมออกมาจากนอกเลยครับ มีผู้ใดได้กิน พี่น้องเลย หอมๆเลย นะครับ หมอนี่ก็บ่ธรรมดานะครับหมอนี่ ประมาณ หลายล้านเลยครับ คันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้ำเลยนะครับเด้อขอบคุณครับและเมนูต่อไปก็จะเป็น ยำ มะแมนยำตำทะเลดีกว่านะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ